Zonder jullie baasjes zijn jullie gewoon sterk
แซ่บบ่
Tasty.
En dit is de kortste weg. Maar de wilde dieren?
Super, super tasty. Yum. สวัสดีครับทุกๆคน
Wat eet je nu?
Krab.
Krab.
สวัสดีครับ
Noodle.
Je mag een beetje dichtbij komen.
Ik vind ook een beetje
En dat grote oren, die kunnen ook een beetje als
Daar, ik zag ook een eentje.
Daar.
Weet je waar ik ook een eentje zag liggen? Daar, naar die kant.
En daar voor ons een. Recht voor.
Ja, en daar.
Ja, daar.
Ja. Als de vuilnis kan.
Maar nu is het nog niet zo heel gevaarlijk. Maar als ze die hele kleine kalfjes hebben, de koeien, dan zijn ze een beetje waaks. Dan willen ze de kalfjes beschermen. Is het mooi? Ja, hij houdt je in de gaten, hè?
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหมูก็อยู่บ้านกับน้องลิซ่ากัน2คนนะคะ ไม่ได้ออกไปเดินป่านะคะ ค่ะหมูก็เลยจะมาทำขนมไข่นกกระทาค่ะวันนี้เป็นการลองทำครั้งแรกเลยนะคะ เดี๋ยวทำไว้รอเอ็ดดี้กับลูกัสนะคะ กลับมาจะได้มาลองชิมดูนะคะว่าจะชอบกันไหมนะคะ นำมันเทศที่นึ่งสุกแล้วนะคะ มานวดกับแป้งและทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะคะ นวดให้เข้ากันนะคะ ถ้าเกิดว่ามันแห้งไปยังไงก็สามารถเติมน้ำกะทิลงไปได้นะคะ แต่ต้องค่อยๆเติมทีละนิดนะคะ ไม่งั้นมันก็จะแฉะเกินไปค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ไข่นกกระทาทั้งหมด 62 ลูกนะคะ เดี๋ยวมูจะทอดรอ 2 พ่อลูกแล้วนะคะ ตอนนี้เอ็ดดี้กับ ลูกัสนะคะ ก็ไปเดินป่ากับคุณปู่นะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของขนมไข่นกกระทานะคะ ครั้งแรกที่ทำนะคะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวมูจะลองมาชิมดูก่อนนะคะ มันยังร้อนอยู่ นี่ นุ่มหนึบหนับค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ กับครั้งแรกที่ทำเนาะ แซ่บบ่ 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 เหมือนจะพูดคำว่าแซ่บบ่เนาะ ลิซ่าแซ่บจ้ะลูก เออแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บเอ้า <laughs> คือเก่งเนี่ยหนู แซ่บบ่ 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 <laughs> ลิซ่าต้องบอกว่าลิซ่าต้องบอกว่าแซ่บอยู่ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ <laughs> แซ่บบ่ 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 ปิดไปก่อนปิดไปก่อนเดี๋ยวจังเปิดเนาะ ไหนเปิดทีวี อย่าให้เปิดทีวีแม่เปิดทั้งวันแล้วลูกปิดพักบ้าง แซ่บบ่ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ ลูกกายไปเก็บหินมา
Mag ik het
โอ้ยจะกลายเป็นทองคำไหมนี่ลูก ไหนชิมดู แซ่บปะ
แซ่บอยู่
เอานี่กิน มันอร่อยใช่ไหมลูกขนมเรียกพูดสิลูกัส ขนม
ขนม
ไข่นก
ไข่นก
กระทา
กระทา กรงไกลโกกระทา Maar deze had opa gevonden. Vind je hem niet mooi?
Ja, mooi. Leuk. Je kan ook op tekenen. Je kan ook ja, verven of zo.
Verven kiezen. Papa, deze zijn echt, echt lekker.
Ik vind het echt lekker, Eddie. Proef maar.
เช็คมาขนมไข่นกกระทา
Vind ik niet onthouden.
ขนม
Kanom.
ไข่นก
Kaino.
กระทา
Krata.
Ik dacht dat het niet lekker was, maar het was
Erg lekker.
ja.
Hoeveel punten?
20, 100.000. Nee, niet één duim, maar.
Weer?
Jam, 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 jam. Ja. Hoe kunnen ze nou plakken? Zo lang is de auto, ja. Geen lach.